โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำ network เนาะหรือว่าเราพูดง่าย two port network เนี่ยคือในวันนี้ผมจะยกตัวอย่างจริงๆ ตัว LTspice เนี่ยสามารถทำเป็น impedance admittance H parameter หรือว่า S parameter scattering parameter ได้หมดเนาะในวันนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างที่เป็น S parameter นะครับโดยการออกแบบตัวฟิลเตอร์ให้ดูเนาะ นะครับนะในที่นี้ผมจะจะใช้ตัวผม search คำว่า Chebyshev โดยใช้ Bandpass filter นะครับก็ เราก็สามารถ search ได้แล้วก็เราสามารถที่จะ search ตัวที่เป็น ดีไซน์เนาะ ที่เป็น calculator ที่ออนไลน์ได้ อย่างเช่นของเว็บของตัวนี้นะครับนะ หรือเป็นของตัวนี้ก็ได้นะครับนะ อ่ะสมมุติว่าผมผมลองลองลองใช้ตัวนี้ในการทำขึ้นอยู่กับเราจะใช้ ตัว shunt หรือว่าตัวซีรีส์เนาะในที่เป็น shunt ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์นะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่า first หมายถึงว่าตัว first element เราจะเป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าผมเลือกความถี่ที่เป็นความถี่ Wi-Fi แล้วกันนะครับ เป็นความถี่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ ก็คือความถี่ center ของ Wi-Fi อ่า สองจุดสี่ กิกเนาะ bandwidth ประมาณ หกสิบ เนาะ แล้วก็ ripple อาจจะตัวนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ จริงๆ จริงๆ มันมีตัวทฤษฎีอยู่นะว่าถ้าเราต้องใส่ ตัวนี้ออเดอร์มันจะเท่าไหร่มันถึงจะพอนะครับ อย่างเช่นผมใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ แล้วออเดอร์ผมสักสักสี่สิบอ่าสี่ก็ได้ครับ แล้วก็ impedance ห้าสิบ โอห์มแล้วเราก็ calculate ออกมานะครับ อ่ะก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับอ่าเขาคำนวณค่า G prototype ต่างๆ มาให้เราด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือแค่ตรงนี้ครับ element ตรงนี้นะเราสตาร์ทด้วย shunt ใช่ไหมครับ shunt ก็คือเป็น parallel ตัวนี้ แล้วก็เป็นซีรีส์ parallel series ไปเรื่อยๆนะครับอ่าทีนี้เราทำยังไงอ่ะเดี๋ยวในนี้ผมวางให้ตัวนี้ก่อน ผมเอาข้อมูลตัวนี้วางก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการสร้างนะวงจรนะนะครับ ก็คือเราก็สร้างเหมือนปกติเลยก็คือจะมี parallel ก่อนก็คือมี C นะครับ มี C นะครับ มี C กี่ตัว C เอ่อสี่ตัวนะครับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะตัวแรกขนานนะครับ เป็น shunt นะครับ ตัวที่ สอง ก็คืออนุกรมนะผมไว้ตรงนี้แล้วกันอนุกรม ตัวที่ สาม ก็คือขนานนะครับ C สาม ครับ ตัวที่ สี่ ก็คืออนุกรมนะครับ อ่าโอเค ขยับมาหน่อย มี สี่ ตัวอ่าแล้วก็ L เนาะ L ตัวนี้ก็คือ shunt นะครับ L shunt อ่าแล้วก็ L อนุกรม โอเค อนุกรม อ่าแล้วก็ชั้น แล้วก็อนุกรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา move move ให้มันดูง่ายๆหน่อย โอเค เดี๋ยวผม move ตัวนี้ออกมาหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันห่างๆหน่อย เวลาต่อจะได้ง่ายๆเวลาเห็นจะได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ ground เข้าไปเนาะ ground ผมไว้สักตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็เรามีแหล่งจ่ายเนาะนะครับ เราไว้นะครับ โอเค แล้วผมลองลากสายก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ค่าเข้าไปทีเดียว อ่าปั๊บเข้ามาสักตรงนี้อ่าผมลืมตัวนึงก็คือเป็น load เนาะ R load นะจริงๆก็คือตัวเนี้ยอ่าเป็น load ก็คือ เป็น R ห้าสิบโอห์มนั่นแหละนะครับ เป็น load impedance นะครับอ่าผมจะต่อทีเดียวเลย ลากปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมานะ เข้าตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วกันนะครับ ground โอเค ทำทำอย่างนี้ก็ได้เนาะไม่ไม่ต้องทำให้มันให้มันต่อถึงกันก็พอนะครับ โอเคนะกำหนดไปทีละตัวนะครับ ก็คืออันแรกคือแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับ เราก็กำหนด ที่สำคัญก็คือกำหนด R R S เข้าไปข้างในคือ ห้าสิบ โอห์มนะครับ อาร์ เอส ห้าสิบ โอห์มเข้าไปข้างใน แล้วก็ตัวนี้อาจจะ amplitude เดี๋ยวเราจะใช้ เอ ซี analysis เนาะเราก็กำหนดเป็น หนึ่ง ไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับ อ่ะโอเค โอเค ตรงนี้นะ ผมดึงออกมาก่อนจะได้เห็นนะครับว่า R series จะไป ห้าสิบ โอห์มนะครับ R ที่ปลายทาง impedance ก็คือเป็น ห้าสิบ โอห์มนะครับ ส่วน C กับ L ตัวนี้ก็ได้จากค่าตัวนี้นะครับ ก็คือ โอเค เดี๋ยวเราค่ามานะครับ เห็นไหมว่าค่ามันจะมันจะถ้าเป็นถ้าเป็นออเดอร์สี่เนี่ยค่ามันจะไม่ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่ามันไม่ไม่ balance เนาะแต่ถ้าเป็นออเดอร์เลขคี่อ่ะตัวนี้มันจะมีค่าที่ balance กันเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ให้ให้ให้ฟังให้บอกตัวทฤษฎีเฉยๆ นะครับอ่าโอเค โอเคเดี๋ยวผมยกมาตรงนี้แล้วกัน L L ค่าตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นาโน นะครับโอเค C ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ pico สองสี่ pico ครับ L ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองสามแปด นะครับ วิธีการสร้างค่าตัวนี้ยังไงเนี่ยผมผมไม่ได้พูดถึงนะครับ จริงๆ มันมีตัวทฤษฎีที่จะบอกอยู่ว่าเราจะสร้างค่าพวกนี้ยังไงนะ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ยากมากมันมีตัว prototype อยู่แล้วก็ transform นะครับนะ อันนี้ก็จะกลายเป็นเก้าสิบ เก้าสิบสามนะ เก้าสิบสามจุดเก้าสองหนึ่ง นะ จริงๆ ถ้าเราเอาเอาหนึ่งหารด้วย square root แอล ซี ตัวนี้ไปไปคูณนะมันจะได้ความถี่ resonance พอดีนะครับ นะคือความถี่ศูนย์จุดสองจุดสี่ห้านั่นแหละนะครับ สี่นาโน ตัวสุดท้าย ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า pico นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดจุดห้าศูนย์หนึ่ง นาโน โอเค นะครับ เดี๋ยวผมไล่ ห้าสิบแปด pico ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นาโน ศูนย์จุดสองสี่ pico หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เอ่อ เก้าสิบสาม จุด เอ่อ นี้หนึ่ง จริงๆทศนิยมอาจจะไม่ได้มีผลมากนะครับ แต่ว่าเราให้มันตรงแล้วกัน ศูนย์จุดสามเก้า โอเคนะครับ ทีนี้ พอเป็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราวาดตัววงจรเนาะ เดี๋ยวผม save ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Bandpass filter สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ โดยใช้เน็ตนะนะครับ ตัวสำคัญที่สุดก็คือ การเซตว่าเราจะทำเป็น network เนาะ ตรงนี้คือ network ผมใส่ค่าเข้าไปคือผมจะ draw เข้าไป draw อ่ะ ตัวนี้นะครับ นี่คือเรามองตัวนี้มันคือ network ของเรา ฮะ นี่คือ network ของเรานะครับ นะเราจะทำให้ตัวเนี้ยนะครับ มองเป็นเป็นเหมือน two port นะฮะ มันก็คือมองเป็นเหมือน two port ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เอส หนึ่ง หนึ่ง เข้ามาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดตัว network นะครับ ในที่นี้คือจะมี command คือจุด net network นั่นเอง จริงๆ เราสามารถหาข้อมูลได้ก็คือ output ในที่นี้เป็น I หรือเป็น V ก็ได้ในที่นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น I นะ I ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ กับเทียบกับ วี หนึ่ง นะ จริงๆ ตัวนี้มันจะมองก็คือมองเป็น impedance ก็ได้เห็นไหมเป็น I กับ V อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่กำหนดตัวนี้เวลาเรา simulation ตัวเวลาเราเลือกตัว parameter ขึ้นมา มันจะไม่มีให้เลือกนะครับนะ หมายความว่าไงอ่ะเดี๋ยวเราผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะสมมุติสมมุติเราตั้ง set อ่า เอ ซี analysis สมมุตินะครับอ่า octet สมมติว่าตัวนี้เป็นสักพันจุดนะครับ ความถี่เมื่อกี้ก็คืออ่าหนึ่งพันห้าร้อยเมกก็ได้ เราอาจจะเริ่มสัก หนึ่งพันห้าร้อย เมกเอาแล้วก็สิ้นสุดสักปลายปลายสายมันคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็อาจจะสัก สามพัน ก็ได้ครับ โอเค ตรงนี้นะเราลอง simulation ดูอ่ะนะครับ แล้วเราเราเลือกตัวนี้ปั๊บเห็นไหมกราฟมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ S parameter นะ เป็นแหล่งจ่ายเนาะอ่าผมเลือกตัวนี้เข้าไปเห็นไหมครับ ไม่ไม่ใช่เป็น S parameter นะครับ ทีนี้เราจะทำ S parameter เราจะทำยังไงนะครับ การทำ S parameter ก็คือการใส่ net เข้าไปนะครับ เพื่อทำให้มันเกิดเดี๋ยวใหม่ ผมให้ให้ซิมดูก่อนนะครับอ่าทีนี้เราเวลาเรา add เนี่ย เห็นไหมครับว่าพารามิเตอร์มันจะมีแค่แรงดันกับกระแสอ่า default ของของอันนี้อยู่แล้วนะของตัว LTspice อยู่แล้วเห็นไหมครับ มันไม่มี Z มันไม่มี Y ไม่มีอะไรเลยนะครับอาจให้สังเกตนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง ให้มันมี Z มี Y มี S parameter นะครับ ก็คือเราต้องกำหนด network ขึ้นมานะครับ ให้มันนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือตัว syntax ก็คือจุด net นะครับ แล้วก็ตัว output ก็คือ ไอ อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ input คือ วี หนึ่ง นะครับ ใส่เข้าไป อ่า อันนี้เป็น key สำคัญนะครับ พอ simulation ปุ๊บ อ่า เหมือนเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างคือเวลาเรา add trace เห็นไหมครับ มันจะมี H parameter เนาะ มี S scattering parameter มี Z มี Y เห็นไหมครับ อ่า ในที่นี้เราถ้าเราต้องการจริงๆทำเป็น Z ก็ได้เนาะ ใครอยาก plot Z แต่ทีนี้ผมจะ เนื่องจากเราทำเป็นฟิลเตอร์แล้วมันเป็นอ่า microwave frequency ผมก็จะดูที่ เอส หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมครับ เอส หนึ่ง หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า โอเค โอ้ เดี๋ยวผมมันเยอะไปเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ เราซิมใหม่ add เมื่อกี้มันอาจจะลากไปเยอะอยู่ เอส หนึ่ง หนึ่ง แค่ตัวเดียว อ่า ลองดูเห็นไหมครับ เอส หนึ่ง หนึ่ง ออกมา เราจะเอา phase ก็ได้ แล้วผม เอส สอง หนึ่ง อีกอันหนึ่งโอเค อ่า โอเค เราก็จะได้รูปกราฟด้วยเห็นไหมครับ ออกมา คือ match ไม่ match เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้าเราไม่เอาอ่าตัวอ่า phase เราก็ลบได้นะครับ เราก็ลบไม่ต้องโชว์ phase ก็ได้นะครับนะอ่าในที่นี้มันกราฟเอาสักสองจุดอาจจะดูดูอาจจะดูลำบาก สองจุดหนึ่ง แล้วกัน โอเค ถึงสักประมาณสัก สองจุดเก้า ก็ได้อะจำนวนจุดความละเอียดก็แล้วแต่เราเนาะอ่าเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ match ใช่ไหมอ่า match ไม่ match นี่ก็แล้วแต่ว่าเรา generate ยังไงเนาะเราก็สามารถที่จะปรับค่าได้แต่ว่าอันนี้จะแสดงให้ดูเฉยๆว่าโอเค เราสามารถที่จะอ่าทำ two port network นะโดยใช้ตัวคำสั่งตัว not เอ่อตัว net ตัวเนี้ยนะครับตัว net ตัวนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้คือ ไอ อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ วี หนึ่ง เรามองว่าในกรอบเนี้ยมันคือ network ของเรานะครับ หรือใครจะ plot Z ก็ได้นะครับ เราอยาก plot Z อ่าหรือ Y ก็ได้ครับ แซด หนึ่ง สอง แซด สอง หนึ่ง ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็จะมีค่าออกมาตัวกราฟตัวนี้เวลาเรา plot Z เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกไปก่อน ถ้าเรา plot Z เนาะเนื่องจากมันเป็น ดี บี เนาะอ่าเราเราเห็นไหมครับ จริงๆ Z มันต้องหน่วยเป็นอะไรครับ ต้องหน่วยเป็นโอห์มเนาะเราก็ต้องใส่เป็น linear นะครับ หน่วยมันก็จะเป็นค่าโอห์มขึ้นมานะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจุดที่มัน match คือ ห้าสิบ โอห์มอะไรเงี้ยแล้วแต่เราว่าเราจะมองยังไงเนาะหรือว่าเรา add เอส หนึ่ง หนึ่ง แซด หนึ่ง หนึ่ง เข้าไปนะครับตัว match ตัวอะไรเงี้ยครับเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ จริงๆตัวเรานั่นหมายความว่าตัว LTspice เนี่ยมันสามารถที่จะใช้กับ two port network ผมใช้คำว่า two port network แล้วกัน ส่วนที่ใครจะประยุกต์ใช้กับจริงๆตัว transistor model เนาะตัว Z ตัว Y ตัว impedance admittance ได้หมดเลยนะครับรวมกันทั้งจริงๆก็คือด้าน microwave คือเราจะมองเป็น scattering เนี่ยก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ